ปีใหม่ปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนน ในวันนี้ กระทรวงคมนาคมได้กำหนดนโยบาย เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน อำนวยความสะดวก ในการ บริการขนส่งสาธารณะ และโครงข่ายคมนาคมอย่างบูรณาการ ภายใต้ นโยบายสำคัญส่งพี่น้อง เดินทางช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงที่หมายอย่างสะดวก และปลอดภัยทั้งไปและกลับ โดยให้ทุกหน่วยงานในสังกัด เตรียมความพร้อมกำกับดูแลการให้บริการขนส่งสาธารณะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย และแจ้งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ แก่ประชาชนล่วงหน้า ปรับปรุงท้องถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัย ทำการปิดจุดกลับรถจุดเสี่ยง จัดทำป้ายเตือนพื้นที่ก่อสร้างทางโค้งทางแยกอันตรายให้ชัดเจน เพื่อบรรเทา ปัญหาด้าน การจราจร และลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงหน่วยงานต่างๆก็ให้ความสำคัญ กับการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะอยากให้ทุกคนได้ฉลองปีใหม่และท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและมีความสุข นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัย ของรถโดยสารสาธารณะ โดยเฉพาะ พนักงานขับรถ ซึ่งต้องมีใบอนุญาต ขับรถที่ถูกต้องและตรวจความพร้อมของร่างกาย ให้ปราศจากปริมาณแอลกอฮอล์ สารเสพติด รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงการใช้ยา ที่มีผลทำให้ง่วงนอน โดยได้สั่งการให้กรรมการผู้การใหญ่ บริษัทขนส่งจำกัด และอธิบดีกรมการขนส่ง ทางบกเข้มงวด กวดขัน ความพร้อมของพนักงานขับรถของรถโดยสารสาธารณะ ให้มีความพร้อมในการขับขี่ ไม่ให้เกิดการหลับในในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว มั่นใจในการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ที่มีความ สะดวกและปลอดภัย อย่างไรก็ตามสำหรับปัจจัยเสี่ยงจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ยังมีสถิติที่น่าห่วงใย และการที่สสส มูลนิธิเมาไม่ขับกระทรวงคมนาคมภาคีเครือเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมกันจัด โครงการปีใหม่ปลอดภัย ร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นในวันนี้ ถือเป็นนิมิตหมายแห่งความร่วมมือที่ดี ที่ทุกฝ่ายจะร่วมมือกัน ทำให้ความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ในเทศกาลปีใหม่ สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ลดน้อยลง และผมขออยากจะเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ ตามที่ทางท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับได้พูดถึง เรื่องของ การที่กฎหมาย จราจรนะครับ กรณีเมาแล้วขับ ปรากฏว่าพอไปถึงศาลแล้วก็ มีเรื่องของการ อาจจะให้รอลงอาญานะครับ คือสรุปว่ากฎหมายเนี่ยไม่เข้มงวดเท่าที่ควรทำให้ คนไม่กลัวกันนะครับ ผมเชื่อ ทางกระทรวงคมนาคมนะครับ เราจะ ซึ่งกฎหมายนี้เป็นกฎหมายทางตำรวจ แต่ผมเชื่อกระทรวงคมนาคมจะทำหนังสือแล้วรวบรวมสถิติต่างๆ เพื่อประสานกับกรมตำรวจให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าสามารถทำอันนี้ได้ พี่น้องประชาชน ก็จะปลอดภัย จากการที่ คนขับแล้วเมามาทำให้ ลูกหลานของเราหรือตัวเราเกิดอุบัติเหตุ สิ่งนี้ผมต้องขอขอบคุณ คุณหมอแท้จริงนะครับ ที่ว่า ได้รณรงค์ตลอดมา สุดท้ายนี้นะครับ ในสุภาวิถี ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมขออำนาจแห่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาด จากภัยอันตรายทั้งปวง บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานปีใหม่ปลอดภัย ร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนนณบัดนี้
ด้านขวามือนะครับ สื่อมวลชนตามไปไปสัมภาษณ์หรือไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลยนะครับ สื่อมวลชนเรียบร้อยไหมครับเดี๋ยวจะได้ โอเคนะครับทีมงานหนึ่งสองสาม
ตั้งเป้านะครับว่าให้มีการ เกิดแบบในช่วง เทศกาลที่บอกเจ็ดวันอันตรายเนี่ยจะให้ลดลงให้อย่างมีนัยสำคัญครับ โดยเฉพาะเราไป ตรวจสอบดูแล้ว ถนนที่จะมี อุบัติเหตุมากที่สุดจะเป็นถนนใน ในภูมิภาคใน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  พวก ในเขตอบอบตอะไรพวกเขตซึ่งพวกเขตพวกนี้นะ จะมีการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ ทานเหล้า นะครับแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่ วันนี้ทางด้านของ มูลนิธินะครับ เมาแล้วไม่ขับเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าต้อง ถือว่าเป็นมิติสำคัญที่ทางองค์กรนี่พยายาม รณรงค์ในเรื่องเมาแล้วไม่ขับ แล้วก็สำคัญก็คือว่า ทางองค์กรนั้นอยากจะให้มีการเสนอเรื่องกฎหมายนะครับที่ ผ่านมาเนี่ยบางที เมาแล้วขับก็ปรากฏว่าโทษน้อยลงไปนะครับทำให้ คนซึ่งเมาแล้วขับก็ไม่กลัวแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสิ่งนี้ซึ่งต่างประเทศเนี่ยถ้าเมาแล้วขับเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุคือติดคุกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมก็จะตอนนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางมูลนิธิเมา แล้วขับเนี่ยครับแล้วทางกระทรวงคมนาคมเองทางกรมขนส่งทางบกเองก็มีข้อมูลพวกนี้เราจะมาทำเพื่อบูรณาการแล้วก็อาจจะทำหนังสือ ประสานไปทางตำรวจให้แก้กฎหมายให้เคร่งครัดขึ้นครับ
ในปีนี้ว่าจะสามารถ set zero ยอดอุบัติเหตุหรือว่าควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน
คือสำหรับรถโดยสารสาธารณะเรามั่นใจว่าสามารถควบคุมเป็นศูนย์ได้ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรามี
พี่น้องชาวไทยและผู้ชมทางบ้านตลอดจนอาสาจราจรและผู้มีจิตอาสาทั่วประเทศนะครับวันนี้เราพี่น้องอาสาจราจรนะครับร่วมกับ อาสาจราจรส่วนกลางและอาสาจราจรของปทุมวันนี้นะครับมาร่วมกัน ปีใหม่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน นะครับได้ร่วมใจกันในครั้งนี้เป็นทุกๆปีนะครับมูลที่จราจรโดยท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับเป็นประธานที่ปรึกษาและก็ท่านนิพนธ์เจริญผล ประธานก่อตั้งมูลที่จราจรนะครับวันนี้ผมพนักเอกฤทธิ์นภาได้นำอาสาจราจรมาส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับเช่นทุกทุกปีนะครับทั้งรับทั้งส่งนะครับเพื่อให้พี่น้องเดินทางโดยปลอดภัยนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับลดอุบัติเหตุให้มากที่สุดนะครับของทุกปีนะครับซึ่งเป็นโครงการหลายๆภาคส่วนนะครับตอนนี้ทั้ง กรมการขนส่งและกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีสุริยะ นะครับก็มาเปิดงานในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องนะครับ เดินทางกลับ ไปที่บ้านโดยปลอดภัยกลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับนี่คือเป็นโครงการของมูลที่จราจรที่กระทำทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งนะครับที่หวังว่า พี่น้องได้รับความปลอดภัยและมีความสุขกันทั่วหน้าในปีใหม่ของชาวไทยครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ปันแนะทีมงานปันเป็นเลขาปทุมนะคะ ส่วนนี้คือคุณลาวันค่ะเลขาธัญญะ และนี่ก็รองเลขาธัญญะนะคะเอ่อวันนี้เรามาร่วมส่งพี่น้อง ที่กลับบ้านเกิดนะคะเรามาร่วมเป็นโครงการปีใหม่ปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เราภูมิใจมากที่มาส่งเป็นส่วนหนึ่งที่มาส่งพี่น้องคนของของพวกเราอะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเลขาธัญญานะคะ ลาวันจันทรัตน์ค่ะ มากับน้องปันปันเลขาจังหวัดปทุมและกจกร รองเลขาธัญญาค่ะ มาในนามมูลที่จราจรค่ะ มาส่งพี่น้องกลับ กลับบ้านเกิดค่ะ แล้วก็ เดินทางด้วยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกฎชพรน้อยสร้อยนะคะ เป็นเลขาของธัญญะนะคะ มาร่วมส่งพี่น้องกลับบ้านเกิดกันนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ ผมสุภวัฒน์จันทรัตน์ รองผอ.ธัญบุรี ยินดีมากที่ได้มีโอกาส มาร่วม ดูแลพี่น้อง ชาวไทยทุกท่าน เนื่องจากวันนี้ และอีกสองสามวันนี้จะมีประชาชน จะเดินทางกลับบ้าน ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนต่างจังหวัด แต่ไม่มีโอกาสได้กลับเพราะเราจะอาสา จะช่วยดูแล นะครับความปลอดภัย ร่วมใจกันลดอุบัติเหตุ บนท้องถนน ให้กับพี่น้องชาวไทย ยินดีครับเรามูลนิธิจราจร นะครับ ยินดีที่จะรับใช้และเสียสละตัวเอง นะท่านที่มาที่นี่ ก็ยินดีเช่นกันที่พร้อมจะเสียสละ เพื่อพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในทุกๆวาระทุกๆโอกาสถ้าเรามีโอกาส ยินดีที่สุดครับที่ ได้มีโอกาสช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนขอขอบคุณครับ